โอ้ดูสิคะแคมูนเนี่ยเขาทำเล็บยาวอะค่ะสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาก็ทำแบบตกแต่งเป็นสีสายลุงก็มีเนี่ยเห็นไหมคะ glitter เอาแปะอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยเนี่ยค่ะหนูอยากทำแบบนี้หนูอยากเล็บยาวแบบนี้
อะไรอะลูก โอ้ โหสีลุง ลายอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้หนูอยากเล็บยาวแบบนี้ทำสีแบบนี้ไม่ได้หรอกลูกไม่ได้ไม่ได้เล็บยาวแบบนี้นะมันใช้ชีวิตลำบากจะหยิบจับอะไร
ใช่ค่ะ โหมันจะไปลำบากอะไรล่ะคะ
จะเขียนจริงๆเชื่อแม่มันใช้ชีวิตลำบากถ้าหนูยาวแบบนี้นะ
ถ้ามันลำบากแล้วเขาทำกันทำไมคะเนี่ยเขาทำกันเยอะแยะ
แม่นี่แม่จะเล่าให้ฟังแม่เคยลองแล้วตอนวัยรุ่นแม่ต่อยาวไม่ได้ขนาดนี้นะยาวมานิดเดียวแม่หยิบจับอะไรไม่ได้แม่ต้องเอาออกภายในวันหนึ่งเลย
โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นคะคนเขาก็ทำกันเยอะแยะเนี่ยค่ะโถเอ้ยแคมูน
จริง นี่ ถ้ายาวจริงนะแล้วหนูจะรู้สึกโอ้ยไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วไม่ได้หรอกยาวไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กด้วยนอนไปเลยค่ะนอนไปได้เวลานอนแล้วดึกแล้วไป
รู้สึกอะไรคะ แต่หนูอยากทำเล็บจริงๆนะคะ
บอกว่าไม่ได้นี่มันใช้ชีวิตลำบากจริงๆจริงๆไปเอานอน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 ไปไปนอนอุ้ย
โอ้ เฮ้ย ทำไม เราเล็บยาวขนาดเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย เราเล็บยาวสมใจอยากแล้วนี่เย้ เฮ้ยทำไมถึงเล็บยาวอะโชคดีมากเลยอะโอ้ยเย้ ในที่สุดก็เล็บยาวแล้วสมใจอยากเลยเฮ้ย ถ้าอย่างนี้ เราก็ทาเล็บได้แล้วสิสวยๆเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเปิดไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไงเปิดได้ มันต้องใช้แรงสิอุ้ยเล็บจะหลุดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเปิดไม่ได้อ่ะ เอ้ยโอ้ได้แล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิด เฮ้ยแต่ว่าอ้าวพอมาเลอะแล้วจะหยิบทิชชู่เช็ดยังไงอะไม่เป็นไรมันเลอะแค่นิดเดียวลืมไปเรามีอีกหลายสีเลยว่าเอาสองสีนี้ดีกว่า ทาทับไปเลยไม่เป็นไรหรอก โห สวยมากเลยอ่ะนี่แบบที่ใฝ่ฝันเลยนะเนี่ยเล็บยาวแบบนี้อ่ะก็ดีมากเลยนะเพราะว่าได้ทาเล็บแบบสวยงามมากเลยอ่ะโหนี่ดูสิสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า เล็บนิ้วก้อยหาย ทำไงอะไม่เป็นไรยังเหลืออีก9เล็บ ล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า ว่าแต่ จะเปิดมันยังไงล่ะ รู้วิธีละ โอ้เล็บหลุดเล็บนิ้วโป้งหลุด ช่วยด้วยเล็บนิ้วโป้งหลุด ต่อกัน ทำไงดีอะเล็บนิ้วโป้งหลุดเลยอะเฮ้ยทำไงดีอะไม่เป็นไรไม่ต้องต่อแหละช่างมันเถอะเหลืออีก8เล็บไม่เป็นไร โอ้ยทำไงดีหลุดไปทีละเล็บทีละเล็บช่างมันเถอะเปิดให้ได้ เปิดไม่ได้งั้นก็ เฮ้ย ได้ บีบยาเลย จะบีบยังไงเนี่ย เห็นนะ มันไม่มีแรงบีบมันใช้แค่นี้ ทำไมมันมือสั่นๆอย่างเงี้ย เรียบร้อย แปรงฟันละ เหือถือได้เลยถนัดเลยอะ <laughs> เลอะหน้าไปหมดแล้ว พอละ ได้แล้ว ยังติดอยู่เพียบเลย ไม่ออกด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใช้ทิชชู่เช็ดเอาใส่เสื้อดีกว่าวันนี้ใส่เสื้อเท่ๆแบบเป็นเสื้อยีน ว่าแต่เล็บมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะว้ายมันจะใส่เข้าไปยังไงอะนะ เย้ ได้แล้วอีกแขนนึงล่ะ รู้สึกเหนื่อยมากเลยกับการใส่เสื้อยีนแค่ตัวเดียวเนี่ย อ้าวนั่นไงเล็บนิ้วชี้หลุด ช่วยด้วย โอ๊ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ยเดี๋ยวเล็บนี้หลุดเดี๋ยวเล็บนี้หลุดมันจะติดกระดุมยังไงเนี่ยโหเดี๋ยวนะ คือ มันหยิบไม่ได้เลยอะแล้วมันต้องแหวกอย่างนี้อีก เดี๋ยวนะลองแบบ อย่างนี้แล้วก็พยายามแบบว่าอ้าว ช่างมัน ใส่มันไปทั้งอย่างนี้แหละไม่ต้องติดกระดุมแล้ว Amazing เล็บกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ยกเว้นนิ้วก้อยไม่เป็นไรหรอกยังไม่ได้หวีผมเลย จะหยิบหวียังไงเนี่ย เฮ้ยพอได้ ชึบชึบชึบไปอย่างนี้ เฮ้ยมันก็หวีพอได้นะเนี่ย เฮ้ยพอเหอะเช้านี้ไม่ต้องหวีมากใส่ที่คาดผม ใส่ที่คาดผมไม่ยากเพราะว่ามันใช้มือดันไปได้ ไปกินข้าวเช้าดีกว่ากินอาหารเช้าดีกว่า กินเลยนะต้องแกะก่อนคอนเฟก โอ้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้ละ วิธีเป็นวิธีที่ ดีที่สุดละ ไม่ได้ อ๋อ นึกออกแล้ว ใช้กรรไกรก็ได้ เดี๋ยวนะ โหแล้วจะใช้มือตัดกรรไกรได้ไหมเนี่ย โอ้ยกว่าจะได้ กว่าจะได้เนาะมา โอ้ย นี่ไง ได้กินแล้วเรา แค่นี้พอก่อน แล้วจะปิดยังไงอะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก เทนมเลยเย้ เดี๋ยว มันต้องเปิดอย่างเงี้ย ฟอยมันอ้าวแล้วเราจะเปิดยังไงอะ อ้าว ใช้กรรไกรเจาะได้ไหม ไม่น่าได้เดี๋ยวนะลองดูเฮ้ย มีดกรรไกรมันเลอะไปเอามีดดีกว่าได้มีดแล้ว ได้แล้วนี่มาเจาะอีกทางหนึ่งเลย ชึบ โอเคได้แล้ว เทเลย โอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว ถึงจะต้องคอยบีบๆแต่ก็ไม่เป็นไรสำเร็จแล้วเย้กินเลยนี่นิ้วฉันสวยกินแบบสวยๆ ใครอะไรมาเนี่ย หยิบโทรศัพท์ก็หยิบไม่ได้เลย เอล่าอะไรมานี่ ตอบก่อน มันจะกดยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดสิ มันกดไม่ได้เดี๋ยวนะเปลี่ยนภาษา มันกดไม่ได้อะจูนี่ทำไงดีอะกดได้แค่ตัวสองตัวหรืออะไรเนี่ย รู้แล้ว นี่ก็พูดไปสิ ฉันสบายดีอยู่ที่บ้านส่ง เย้ ได้แล้วโอ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเนี่ย ต้องทำการบ้านแล้ว หุยเปิดฝาได้โหไม่เห็นจะใช้ชีวิตยากอย่างที่แคมูลบอกเลยนี่นา เขียนเลย การบ้านเลขหุยเดี๋ยวนะจะต้องทำแล้วโห เขียนมันจะ ยากๆหน่อยเดี๋ยวนะแป๊บนึง มัน <coughs> ไม่ได้อะ เสร็จแล้ว ว้าย ทำไมลายมือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะบอกครูว่าอะไรอะ ไม่เป็นไรหรอก ได้เวลาซ้อมกีตาร์แล้วไปซ้อมกีตาร์ดีกว่า เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราเล็บยาวก็ใช้เล็บเป็นปิ๊กเลยสิ แต่เล็บมันจะหลุดหรือเปล่าอะ อ้าวแล้วมันจะกดคอร์ดยังไงอะ อ้าว จับคอร์ดไม่ได้ ลองดีดคอร์ดเปล่าไปเลยแล้วกัน ว้ายไม่ได้ว้ายเล็บถลอกพังหมดเลยอะ เล่นกีตาร์ไม่ได้ไปเล่นเปียโนดีกว่า ต่อไปจะเป็นการโชว์เพลงไททานิกไม่ได้เดี๋ยวเล็บเสีย แบบนี้แล้วกันก็ได้นี่ เฮ้ย ไม่ได้อะเล่นกีตาร์ก็ไม่ได้เล่นเปียโนก็ไม่ได้มีซ้อมแล้วดนตรีเนี่ย เล่นกีตาร์ไม่ได้เล่นเปียโนก็ไม่ได้ มาเล่นเกมดีกว่า เขาบอกว่าเป็นแชมป์ Subway Surf เลยแหละ กดแค่นี้ยังกดไม่ได้เลยอ่ะ มาเริ่มเลยนะ1 2 3ว้ายทำไมตายแล้วอ่ะ นี่แค่ครั้งแรกนะเนี่ย เป็นเพราะเล็บเราหรือนี่ ไม่เป็นไรลองมาใหม่เอาใหม่ นะต้อง โอเค กดออกไม่ได้อีกอ่ะมาเริ่มเลยมา อ้าวว้าวว้ายอ้ายเลื่อนไม่ได้ว้ายเลื่อนไม่ได้ว้ายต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 ายช่วยด้วยอ่ะนั่นไงตายแล้วโอ้ยแชมป์ Subway Surf ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไม่เล่นแล้ว ปิดเครื่องก็ไม่ได้ไหมเนี่ย ทำไงดีเนี่ย ไม่ต้องปิดแล้วกันช่างมัน กินข้าวกลางวันดีกว่า มาม่าของโปรดเราเลย อีกการที่แค่จะหยิบตะเกียบทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยโอ้ยตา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 ยต้องเอาใหม่ โอ้ยจะคีบได้ไหมเนี่ยอ้าว ฮะ อ้ายมันคีบไม่ได้อ่ะ ว้าว ไม่กินแล้วมาม่าเนี่ย กินส้มดีกว่า เล็บยาว น่าจะแกะส้มง่ายนะชิ งัดเลย เล็บฉีก โอ้เจ็บเจ็บโอ้ยส้มก็ไม่ได้กินมาม่าก็ไม่ได้กินไม่ต้องกินข้าวกันพอดีวันนี้ โอ้ยเบื่อกินอะไรก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้หลายอย่างไปวิ่งเล่นนอกบ้านดีกว่า อุ้ย ปกติแล้วเวลาใส่รองเท้าอ่ะมันจะต้องใช้นิ้วอ่ะดันไอ้นี่รองเท้าออกมาแต่เล็บมันยาวทำไม่ได้ใส่ยังไม่ได้อะทำไงดีมันใส่ไม่ได้นะลงยัน เฮ้ยได้อะมันได้อะเชือกก่อน อ้าว อ้าว เฮ้ย มันผูกเชือกรองเท้าไม่ได้อะเฮ้ยนะ โอ้ยไม่ได้อะโถ่เอ้ย โอ้ยไม่ใส่รองเท้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านก็ไม่ได้โอ้ยเล็บยาวนี่มันใช้ชีวิตยากลำบากแบบที่แคมูนพูดเลยเนี่ย จอนหยุดเดี๋ยวนี้นะจอน ไม่หยุดเจ้าจอน
นี่แม่เอง
อ้าวแล้วทำไมเคมูถึงมาขโมยของบ้านหนูอะคะ
ขโมยเลยคะแม่มาจัดของอยู่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้นะคะใส่หมวกใส่แจ็คเก็ตใส่แมสอย่างเงี้ยค่ะ
กันฝุ่นค่ะ มานี่เลยให้แม่จัดการ
หนูขอโทษ
โอ้ยน้องพิมพ์น้องพิมพ์
ขอโทษน้องผิดไปแล้วหนูขอโทษ
น้องพิมพ์เป็นอะไร น้องพิมพ์ฝันร้ายเหรอ
เคมูหน้าหายแล้วเหรอคะ
หายอะไรหน้าเป็นอะไร
ก็หนูเอาเล็บยาวขวาจ้า
เล็บยาวอะไร
แล้วเล็บยาวหนูที่หนูเอาขวนหน้า
เล็บยาวข่วนหน้านี่แม่เห็นหนูนอนหลับแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนูฝันไป
อ้าว
เนี่ยเห็นไหม
เล็บยาว
อยากจะเล็บยาวจนเอาเก็บไปฝันเลยใช่ไหมแล้วเป็นไงดีไหมคะ
ก็มีข้อดีนะคะเราสามารถป้องกันตัวจากโจรได้ค่ะ
คือ แล้วข้อเสียมีไหมคะ
มีเยอะมากเลยค่ะ
แล้วอยากจะเล็บยาวอีกไหมคะ
ไม่อยากแล้วค่ะ
เห็นไหมไปโอ้ยเนี่ยฝันมากไปอาบน้ำไปกินข้าวเช้ากันไป
ค่ะ